เนี่ย
ยาเที่ยวบ้านเรื่องเมืองมันเลย
อืม
ป่านะ
ตะ
ส่งโลสี่ขีด พอแหละซื้อมา ซื้อตัวหนึ่งเจี
ต้องโหลดซีคิด
เอาตัวหนึ่งก้อยตัวหนึ่งพันสิ หลายคนนะ
พันเลยบ่พันเลยพี่มันยากเลย
เออ
ฉันเอาจอยไปซื้อผักไล่แทนสินะ
ซื้อมา
นั่นแหละเราสิ
ฮะ
บ่บอกหรอแม่
พันได้ เราสิพันได้
เอาตื้มตัวหนึ่งอ่ะ
มันปิ้งมันยากสันปิ้งปันพันแล้วไปซื้อตัวเป็นเลยเออตัว
เฮ็ดก้อยเอาเนาะ
แล้วเลย
แม่นละ เฮ็ดก้อยเอาซะ
บ่ก้อยก้อยก็ยังพัน
พอละนั่นนะพอละ
พอแหละ
ได้คือกันก้อยก็กับพันกับผักหอม
พอละบอก
เออ
ใส่ข้าวปุ้นแล้วก็พันแล้วก็เฮ็ดน้ำ
ได้
เอาตัวน้อยอีกตัวหนึงซะ
จิ้มหั่นนี้น้ำจิ้มส้มหวานแม่น
พอละบ่ตัวพอละบ่
เอาหลายๆ
ก้อย ฮะ
เอาหลายๆโลดสิซื้อให้
บ่เอาอีกตัวหนึ่งไหมเอาตัวน้อยฮะตัว
มันกุ้มคน
เออตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ก็บ่น้อยได้น่ะ
ตัวมอกกลาง นี่บ่ตัวนี้นี่นี่
การปิ้งปลาสดนี่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
หลายคนได้ประเดี๋ยวประเดี๋ยวประเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บ่ตัวนี้นี่นี่
เอาตัว จ้ะ
นี่
โอ้ยแต่
มามา
นี่
โอ้ยไปละไปละ
ยามันเป็นเรื่อง
ไปละ โอ้ยเฮ้ยตกห้องพี่
เดี๋ยวป้ามันแม่ป้าหนึ่งค่อยจับเอา
โอ้ โอ้โอ้ตื่นตื่น
ตัวอะไรตัวเจลซี่เมื่อกี้นะ
นี่
บ่แม่นค่ะ
ตัวได้เหรอ
นี่
เออตัวนี้นะเออ
ตัวนี้
เออ
ตัวนั้นว่ะ
นี่นี่
เออดำดีแล้วเนาะ พูดเลย
เอาเอาจากโต
พอแล้ว
ก็บ่เป็นหยังเขา
พอเรา
อืม
ก็พันได้คือกัน
เออพันแดกคอยแด้
แม่น
บ่เฮาก็บ่
ค่อยซื้อผักพันเรียบร้อยแล้ว
พันได้ไปซื้อตัวเป็นเลยมันยากปีไงน่ะ
บอกค่อยเฮ็ดให้เลยพอถ้าพวกเจ้าไทยเดี๋ยวค่อยเฮ็ดเอง
เออเอาลองมึง
เอาจากโตหน่อยตัวหน่อย
ปิ้งมันยากบ้องน่ะ
ค่ายได้จะค่ายโลดอ่ะ
ไล่แต่สองห้าห้าหรือแค่สองแปดพัน
มีสองห้า
อ่าข้าเจ้าไล่สาวสามบ่ค่อย
บ่ได้
เอ้ยนี่ไปซ่าละเอ้ยนี่น่ะห้าไปจับค่อยน่ะ
ปากเดียว คือกัน เอาป่าบนเดียวกัน
สาวสามก็ได้โทรเหล่าก็ได้ละวะ
บ่ได้ เราก็ค่ายบ่ได้น้อยป่าบนเดียวกัน
อืม ยาละยาละเอาละ
นี่นะเหรอ
เล็กแมวเล็กป่า
อันนี้ลืบซีนพร้อมที่เห็ดกอยอ่ะลืบซีนอ่ะ
ลือพร้อม
เออเออเอา
เรียบร้อย
เรื่องของ
เฮ็ดเรียบร้อยเลย
ลือพร้อมแล้วตัดต้นแกงพร้อมเนาะ
แม่น
เออโอ้ย
เอาขี้เอาหยังออกเด้อขี้ใส่เมียงหั่นนะมาเก็บออกวะ
เอาอันเอื้อยละเอาอันเอาอันเอาเนี่ยก็เอาอันขี้ป่าน่ะ
เนี่ย
เอาแต่มันขี้ป่าค่อยนิดนึง
โอ้ยบอว่าพี่ป่านน่ะ
ขี้ป่าเอาตับมันนี่ค่อยไปเฮ็ดเฮ็ดเจียวให้กินแซ่บ
เอาจะพูดที่บ้านเลยเนาะ
แม่น
วุ่นวายวุ่นวาย
เจียนเป็นตับมันนี่
อ่ะฮะ
ทำเฮ็ดดีวะ
ไปอ่อใส่นั่นนะมันก็แซ่บก็
มีมืดแต่นี่นี่ในไปปิ้งป่านะมันหู้ในลมนั่นนี่ เนาะ
อันเอาใจเท่าหลาตับ
เออใจให้ค่อยเอาแต่ตับปลาค่อยไปเฮ็ดกินในข้าวไปกินเดียว
จุดออกเลยปิ่น
ตับมันน่ะ
มือแรกกับมือแบบมือลื่นตลอด
บ่อันนี้มันง่ายอยู่อันนี้น่ะ
จะเจ้าไข่เครื่องโยนนั่นน่ะ
ว่ามันตีแต่แถว
เออ
แล้วก็ไปปะตอนตกเที่ยง
เสี่ยวสาร
เที่ยงก็บักใหญ่
ไม่มีง่ายไปซายหม้อเลยแล้วเนาะ
ปลาสิ
แล้วเฮ็ดเพื่อสบาย
ซอยไหน ป่านี่หนูได้หรอ
เดี๋ยวเราเสียจุไฟ
เออจุไฟเป็นห้า
หยุดแล้วอยู่เฮ็ดสเก็ตให้
โทรบอกใช่ไหม
โอ้ย แคนดี้
แคนดี้ แคนดี้
ยิ้มแม่ลูก เบิ่งกล้องแม่
อือฮะ
นางนี่
อือฮะ
คุณ
<laughs> มักเด้ ในเรื่องแนวสบายสบาย โอ้ตัวนั้นมันยังดิ้นอยู่ลุมพูนน้อยๆจะไปเอามันขึ้นมาเถอะที่นั้นจะไปเอามัน
พวกจะ
แน่ได้แกงแล้วเนาะมีหัวมีหยัง
ไม่มีลองห้ามก็จะบังดูโหลสาวแป้เราจะในโลมัน ฝาฝาถ้ามันแค่น่ะ
เครื่องในจะสิแจ่วอะแจ่ว
เจียวใส่อันมักเมแหละใส่มักเผ็ดใส่อันใบ
แบบแจ่วเพี้ยหั่นตัว
โลสาวแปดเอาจากโล
กูดหลายๆแล้วเคี่ยวน่ะ
ก็แซ่บ
แซ่บก็